สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเทปนี้ผมจะเอาคอลเลคชันรองเท้าส่วนตัวที่เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมชอบมาก แล้วก็เก็บสะสมมาหลายปีครับ คือจริงๆจะเล่าก่อนว่าทำไมถึงเอารองเท้าคู่นี้มาเล่า คือเรื่องวันก่อนน่ะ จัดรองเท้าที่ห้อง แล้วก็เราก็เรียงเอาคู่นั้นวางเอาคู่นี้ใส่ไปใช่ไหมแต่ก็พอดีเหลือบไปเห็นในรองเท้าเนี่ยคอลเลคชันที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็เลยแบบจริงๆเคยมีไอเดียอยากจะเขียนเล่า เกี่ยวกับประวัติของคู่นี้มานานแต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาที่พอเห็นปุ๊บ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองเอามาเล่าสักหน่อยดีกว่าเผื่อแบบเพื่อนๆอาจจะอยากรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมคอลเลคชันนี้ครับมันเป็นคอลเลคชัน collab ของ BAPE ทำกับ Stussy มันก็ออกมาค่อนข้างหลายปีแล้ว แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันก็ยังน่าสนใจอยู่ มันอาจจะไม่ได้ไฮอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับ มันเป็นความชอบส่วนตัว เพราะว่ามันเป็นของสะสมของผมนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมเป็นแฟนของ BAPE หรือ abathingape เนี่ยมาตั้งแต่ยุคของ NIGO แล้วนะครับก็จะชื่นชอบเรื่องราวของแบรนด์นี้และคอยติดตามคือเหมือนเป็นแบรนด์ที่ได้ศึกษาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ยุคนู้นมันทำให้แบบเหมือนสนใจ street fashion มากขึ้น แล้วก็เลยเหมือนแบบศึกษาแบรนด์นี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับเวลาเห็นเขาออกอะไรก็จะ สนใจเป็นพิเศษ ยิ่งพวกลาย camo นี่ก็ยิ่งจะชอบมากแล้วยิ่งในยุคนู้นน่ะ พวกลาย camo ต้องบอกเลยว่ามันเป็น item ที่ค่อนข้างได้รับความนิยม คือฮิตอ่ะใครๆก็ต้องอยากมีพวกนี้กัน collab นี้นะครับออกวางขายตอนในปี 2010 นะครับเป็นช่วงยุคปลายของ NIGO แล้วนะครับเพราะว่าพอ collab นี้ทำตอน 2010 ใช่ไหมพอ 2011 NIGO เขา ประกาศขายแบรนด์ครับให้กับกลุ่ม IT Group ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของฮ่องกงนะครับเป็นเรียกว่าไงถ้าเพื่อนๆเคยไปฮ่องกงอ่ะเพื่อนๆจะคุ้นตากับ IT Group แน่นอนเพราะว่าเขาถือแบรนด์เยอะมากพวกแบรนด์ high brand พวกแบรนด์จากยุโรปแบรนด์จากญี่ปุ่นคือเดินไปตรงไหนในของเกาะฮ่องกงก็คือเจอ IT Group ครับมีแบบเยอะจริงๆตอนนั้นฮะ NIGO เขาก็ขาย BAPE ไปในราคาแบบ 2.8 ล้านเหรียญซึ่งมันถือว่าถูกมากนะสำหรับผมอะเพราะว่าคือจริงๆแบรนด์มันก็น่าจะมีมูลค่ามากกว่านั้นแต่ว่าอย่างว่าในช่วงตอนที่เขาขายแบรนด์อะ BAPE กระแสมันเริ่มตกความ limited ที่เขามีมันเริ่มน้อยลงเพราะว่าเขาขยายสาขาค่อนข้างก้าวกระโดดไปทั้งโอ้โหในฝั่งอเมริกานี่ก็ขยายแล้วก็เหมือนกับในช่วงนั้นอะ มันเหมือนกับว่าสินค้ามันเริ่มเฟ้อแล้วก็ของปลอมอ่ะมันออกมาเยอะมากก็เลยทำให้ตอนนั้นนะกระแสมันเริ่มตกเขาก็เลยน่าจะมีหนี้สินก็เลยคิดว่าน่าจะขายแบรนด์ไปในราคานั้นน่าจะอาจจะไปโปะหนี้หรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมตอนปีที่ ออกเนี่ย 2010 ใช่ไหม Stussy อ่ะตอนนั้นเขาฉลองครบรอบ 30 ปีพอดี ก็เหมือนแบบตอนนั้นก็มีโปรเจกต์เยอะ ตอนนั้นโอ้โห Stussy กำลังยังคงแรงแรงมากๆอยู่ เขาก็มีโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี้แล้วก็ BAPE เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เขาร่วม collab ด้วยในปีนั้นเพื่อฉลองความยิ่งใหญ่โอ้โหกูเขาตั้งแบรนด์มาตั้ง 30 ปีนะแต่จริงๆแล้วก่อนที่เขาจะมาออกคอลเลกชันนี้มันจะมีคอลเลกชันเสื้อครับที่ออกไปก่อน ซึ่งผมว่าเพื่อนๆเคยเห็นแน่นอนจะเป็นลายโลโก้ Stussy แล้วก็มีลาย camo น่าจะเป็นลาย camo สีเขียวสีชมพูแล้วก็อีกสีหนึ่งสีฟ้ามั้งผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะมีออกมาก่อนอันนี้ ออกห่างกันไม่กี่เดือนพูดไปนอกเรื่องเยอะเดี๋ยวเรากลับมากันที่รองเท้าสักนิดนึงนะฮะมาดูกล่องกันนี่แต่ว่ากล่องมันจะเก่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารองเท้ามันออกมา 14 ปีแล้วอ่ะมันก็จะยุ่ยๆหน่อยนี่ ก็จะเป็นเหมือนกล่อง BAPE ทั่วไปครับ จะเป็นนี่ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะมีลาย BAPE มีลาย BAPE Star แล้วก็อันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นรายละเอียดแปะ tag รองเท้ามันจะค่อนข้าง oversize เบอร์หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ 7 แต่จริงๆ แล้วมันเหมาะสำหรับคนใส่ 8 หรือ 8 ครึ่งก็ได้ ราคาตอนนั้นที่ญี่ปุ่นนี่ อยู่ที่ประมาณ 13,440 เยนเองครับ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก นะฮะ ถือว่าราคาโอเค แต่ว่าตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นไปพอสมควรเพราะมันออกมานานแล้วนะรองเท้าจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ จะมีสีเขียว และ สีเทานะครับผม หลักๆเลยเขาจะใช้ลาย ABC Camo ทั้งหมดครับในส่วนของ upper ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย โทนสีของ ABC Camo อ่ะมันจะค่อนข้างแตกต่างจาก ลาย camo อื่นตรงที่สีสันที่มันดูค่อนข้างสดใสครับผมเนี่ยสังเกตนึกออกปะเนี่ย First Camo มันจะมีความเหมือนแบบตุ่นๆหม่นๆกว่า แต่อันนี้มันจะมีโทนสีที่ดูสดใส แต่ความพิเศษของคอลเลกชันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยนอกจากลาย BAPE แล้วนี่ลาย camo หน้าลิงแล้วเขาจะมีแทรกพวกลายกระโหลกของ Stussy ด้วยครับ ซึ่งลายกระโหลกเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง iconic ของ Stussy เลยนี่ผมว่าเพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนี่ นี่เห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ป้าย tag จะมีโลโก้ Abunding F แล้วก็ X กับ Stussy นี่ตรงนี้ ทั้งสองสีจะเหมือนกันครับผมข้างในจะมีนี่ครับ เป็นป้าย tag แล้วก็เป็นป้ายนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของ BAPE เลย ที่แบบว่าปักดิ้นทองครับนี่ตรงนี้นี่ รอบๆนี้ก็จะเป็นลายเหมือนโลโก้ BAPE Star ทั้งหมด รองเท้าทรงมันก็จะได้แรงบันดาลใจมาจาก Chuck Taylor ของ Converse นะนึกออกไหมครับนี่มันจะคล้ายๆกันนี่ ตรงพื้น sole ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ข้างล่างก็จะเป็นนี่เอา sole ก็จะเป็น ปั๊ม BAPE แล้วก็ด้านหลังจะเขียนคำว่า F star นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ คือจริงๆแล้วผมว่า รองเท้าไอ้คู่สีเขียวเนี่ย ถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยตอนแรกคือผมก็มองผ่านๆมันจะมีความแวบๆเหมือนกับตัว Converse ที่ทำกับ BAPE ในตอนนั้นที่เป็นสีเขียวมองผ่านๆเพราะว่าด้วยทรงมันก็ Chuck Taylor คล้ายๆกันทั้ง วัสดุทั้งการออกแบบลาย camo ก็จะเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของ BAPE Converse เนี่ยเขาจะออกก่อนแล้วก็มันจะคลาสสิกกว่าแล้วก็อย่างที่บอกไปคือมันค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าคอลเลกชันนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบตัว OG ไปแล้วนะฮะซึ่งผมก็อยากได้แต่ก็ยังไม่มีโอกาส ได้เป็นเจ้าของทีด้วยราคาด้วยไซส์อะไรเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับผมเราจะลองขึ้นรูปให้ระหว่างไอ้คู่นี้กับตัวที่ทำ Converse ว่าเพื่อนๆจะได้ดูว่ามันจะแตกต่างกันหรืออะไรไงซึ่งมองมันผ่านผมว่าคล้ายๆกันแต่ว่าคู่นี้มันจะมีความโทนที่เข้มกว่าเพราะว่ามันมีไอ้ตรงเนี้ยสีน้ำตาลหรือแบบมีหน้าของ กะโหลก Stussy เข้ามาครับมันก็จะเลยดูแบบเข้มกว่าจริงๆแล้ว นอกจากรองเท้าแล้วในคอลเลกชันนี้ ก็ยังมี item อีกเยอะมากที่ Stussy กับ BAPE เขาออกมาด้วยในปีนั้นนะครับก็ยังมีเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตสเวตเตอร์ hoodie กางเกงยีนกระเป๋าแล้วก็พวกแจ็คเก็ตพวกแจ็คเก็ตมีหลายแบบมากแล้วก็ลายจะเป็น pattern อย่างนี้เลยครับ ABC Camo ผมว่าสวยอะสำหรับเทปนี้เดี๋ยวเราก็มาเล่าเรื่องสั้นๆเล็กๆน้อยๆกันนะอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากมายก็ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมด้วยเดี๋ยวรอบหน้ากันจะมีอาจจะมีรีวิวอาจจะมีเล่าเรื่องอาจจะไปมีสัมภาษณ์ตอนนี้ก็เรากำลังจะทำคอนเทนต์สัมภาษณ์ด้วยครับฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ทุกช่องทางของ The Woven นะครับ YouTube นี่ก็ฝาก Subscribe ด้วยแล้วก็ไปว่าจะเป็น Facebook IG TikTok ฝากด้วยครับ TheWovenbkk นะครับแล้วก็เดี๋ยวเทปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับผม